สวัสดีครับ อ้ายเซียง Official มื้อนี้สิพามาเบิง อาการเกี่ยวข้าวนะครับ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ คือรถเกี่ยวข้าวนะครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฮอดแล้วครับ กลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ก็สิเป็นรถเกี่ยวข้าว รถอุ้มนะครับรถอุ้มหนึ่งร้อยห้า รถอุ้มหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อุ้มได้ รถคันนี้ก็สิอุ้มได้อุ้มเขาได้ หนึ่งพันสี่ร้อยกิโลนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยโล ครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็เกี่ยวอยู่ทุ่งนาบ้าน น้องหวาเนาะครับ หมู่ที่สอง อำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยเนาะครับเนาะ จวดครับจวด ครับบัดนี้ก็พักเที่ยงกินข้าวเนาะครับ อาหารอีสานบ้านเฮา อันนี้เจ้าของนาเพิ่นสิเลี้ยงเนาะครับ เออก็มีน้ำกินข้าวแซ่บแล้วก็ลาบหมูนะครับเนาะแล้วก็ตำบักหุ่ง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเกี่ยวข้าว บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ